ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักครับ วันนี้ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ก็มีเรื่องมาคุยกับท่านผู้ฟัง ตามคำแนะนำของท่านผู้ฟังว่า สนใจที่จะปลูกหมากปลูกพลู นะถามว่า ในปัจจุบันการปลูกหมากปลูกพลูนั้นยังเป็นอาชีพ ได้หรือไม่ โอ้ท่านผู้ฟังครับ ได้สบายเลยครับ เพราะว่า หมากพลูนั้นยังเป็นพืชสมุนไพรที่ยังมีความต้องการมาก นะฮะในอดีต คนไทย กินหมากกินพลู จนกระทั่งในยุคหนึ่งผู้นำประเทศบอกว่า ถ้าขืนมาเคี้ยวหมาก ปากดำปีอาจจะถือว่าไม่ใช่เมืองศิวิไล ก็เลิก นะฮะเลิกการกินหมากกินพลูกัน นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของทางการเกษตรนั้น ในแต่ละบ้าน นะตั้งแต่อดีตมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีการปลูกหมากปลูกพลู เนื่องจากว่าเป็นพืชที่กินอยู่ ในอดีตแต่ว่าในยุคหลังๆนั้นหมากพลูก็ ยังคงเป็นพืชที่ปลูกเพื่อการส่งออก นะประเทศทางตะวันออกกลางก็ดีหรือยุคหนึ่งไต้หวันอย่างไต้หวันนี่ก็จะใช้หมากอ่อน นะเดิมเนี่ยเขาไม่ได้ปลูกเขาเอาไปจากบ้านเรา เพราะฉะนั้นพอหมากเหมาะคำว่าหมากอ่อนหมายความว่า ลูกมันสักขนาดหัวแม่โป้งเนี่ย นะครับ คือ ประมาณว่า หัวแม่โป้งนี่แหละ นะเขาก็จะส่งออกไป แล้วคนที่เขาเคยไป ที่ไต้หวันเขาก็จะเห็นว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย คนที่เขาขับรถบรรทุก เขาก็จะดูดหมากอ่อน นะแก้ง่วงแก้อะไรของเขาไป ในขณะที่บ้านเรานั้นหันไปเสพยาอะไรก็ไม่รู้ นะครับ แล้วก็ บางคนก็เล่าให้ผมฟังว่า สาวๆที่ขายนี่ก็จะนุ่งน้อยห่มน้อยอะไรประมาณนั้นแต่ผมก็ไม่เคยไปสักที คราวหนึ่งท่านอดีตอธิการบดี ชวนผมไป ไต้หวัน แต่ว่าผมมันก็เป็นคนที่กลัว เครื่องบิน แล้วก็ ไม่ชอบนั่งเครื่องบินก็ ปฏิเสธท่านไปก็เลยไม่ได้ไปด้วยนะครับ ทีนี้ ในปัจจุบันเนี่ย หมากที่ผมเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็ทางอุทัยธานีก็ยังมีการปลูกกันเยอะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย ไปเห็นดงหมากที่ ตลาดเชอร์ซียา นะที่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี นะครับเขาก็ปลูกหมากไว้หลายดงเลย ทีนี้ถามว่าทำไม ก็เพื่อนชาวอาเซียนของเรา ทางเมียนมาทาง กะเหรี่ยงมอญอะไรนี่นะครับ ก็ยังคงบริโภคกันอยู่เยอะ นะเมื่อเยอะเขาก็ต้องปลูกกันไว้ นะครับ ส่วนพลูเนี่ย พลูนั่นที่มีการปลูกกัน ในปัจจุบันนะครับที่ปลูกกันเป็นการค้ากันเยอะ ก็เห็นจะเป็นทางนี้นะครับ สามพรานคลองจินดา อะไรประมาณนี้ นะเยอะ ทีนี้ถ้าพูดถึงว่าการปลูกพลู ในอดีตที่ผ่านมานั้น คนบ้านเราก็ จะปลูกหมากปลูกพลูในร่องสวน นะครับ สมมติว่าเป็นสวนยกล่อง นะเขาก็จะปลูกหมากเอาไว้ริมชายร่อง นะครับ ต้นหมากก็จะสูงขึ้นมา แล้วรากของหมากนั้น ก็ใช้ จับยึด นะฮะไม่ให้ร่องสวนเนี่ยมันพัง ในขณะเดียวกันที่เขาปลูกเขาก็ไม่ปลูกระยะห่างนะครับ หมากเนี่ยเขาก็ปลูก ประมาณสักเมตรหนึ่ง เมตรครึ่งไม่เกิน นะฮะประมาณนั้น แล้วก็ ตรงกลางร่องก็ปลูกพืชประธาน ก็หมากก็ปลูกผสมผสานในทางสูง นะครับ ในขณะเดียวกัน ชาวสวนท่านก็จะ นิยมปลูก ต้นทองหลาง ทองหลางนั้น ถือว่าเป็นปุ๋ยประจำสวนครับ เพราะว่าเป็นพืชตระกูลถั่ว แล้วก็รากก็จะตรึงไนโตรเจนจากอากาศ พอใบของทองหลาง นะฮะร่วงหล่น ลงมา ในร่องสวน มันก็จะกลายเป็นน้ำหมักชีวภาพไปในตัว พอนานๆที ชาวบ้านเขาก็จะลอกเลน จากท้องร่องขึ้นมาโปะบนร่องสวนเป็นการเอาปุ๋ย ขึ้นมาอันนั้นก็เป็นปุ๋ยธรรมชาติในอดีต แต่ว่า ในขณะที่ปลูกทองหลาง ใบทองหลางก็มีบางคนไปกินกับเมี่ยงคำก็มีเหมือนกัน แต่ว่าโดย ในอดีตนั้นนะ ตามร่องสวนเนี่ย พอปลูกทองหลางปั๊บ เขาก็ใช้ประโยชน์จากต้นทองหลาง ในการที่เอามาขึ้นค้างพลู ก็คือปลูกพลู ผสมผสานเข้าไปอีกมีทั้งหมากมีทั้งพลูมีทั้งทองหลาง ใช่ไหมฮะเรียกพูดง่ายๆว่าพื้นที่ใช้อย่างเต็มกำลัง ก็ใช้พลูเนี่ยเกาะขึ้นไป กับต้นทองหลาง นะครับในอดีตก็เป็นอย่างนั้น ต่อมาก็ ทองหลางก็เริ่มไม่มีคนปลูกกันละ ก็เริ่มปลูกน้อยลงด้วยอาจจะเห็นว่า มันเปลืองที่หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ความจริงนะควรจะยังปลูกอยู่ นะครับ การปลูกพลูก็เปลี่ยนไป นะครับแทนที่จะขึ้นค้างทองหลาง หรือว่าในอดีต ถ้าตามบ้านช่องห้องหอทั่วไปเนี่ย ก็เสาไม้นี่แหละครับ เสาไม้จริงนี่แหละ เพราะในยุคอดีตนั้นไม้มันหาง่าย นะฮะก็ปลูกพลู ชาวบ้านก็จะปลูกตามหัวบันไดบ้าน แต่ถ้าเป็นสวนก็เอาไม้หลักมาปัก เสร็จแล้วก็ เอาพลูมาปลูกให้มันเกาะขึ้นไปกับไม้หลัก นะครับแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มชุ่มช่ำๆนะครับพลูก็ชอบ ร่มรำไรรำไรอาศัยร่มทองหลาง แต่ต่อมาเนี่ยเสาไม้ก็หายาก เขาก็มาใช้ เสาปูนครับ เสาปูนหน้าสามนี่แหละ นะปักกันเป็นแถวเลย แล้วก็เอาพลูเนี่ย มาปลูก นะฮะ แล้วก็ ในแง่ของ โรงเรือน เขาก็เอา ทำหลังคา <coughs> โดยที่ขึง ตาข่ายพรางแสง ที่เราเรียกว่าสแลน นะครับขึงตาข่ายพรางแสงสแลนเนี่ย คลุมไว้ และมักจะ รักษาความชุ่มชื้นด้วยการที่ เรียกว่ามุงสแลน เกือบจะรอบสวน ซึ่งอันเนี้ย เดี๋ยว จะได้คุยต่อไปว่า เวลาพลูมันเกิดโรคขึ้นมาเนี่ยมันมีปัญหาหนักหนาสาหัส ตรงนี้อย่างไรนะครับ เนี่ยครับการปลูกพลูก็เปลี่ยนหน้าไปแต่ความจริงเนี่ย ไอ้เสาปูนเนี่ยนะ ถ้าเผื่อว่า เรามีวัสดุชุ่มน้ำ นะครับเข้าไปห่อไปหุ้มช่วยด้วย ก็จะทำให้พลูนั้นเจริญเติบโตงอกงามดีนะครับนี่ก็เป็นการปลูกพลูในยุคปัจจุบัน แล้วเขาก็บรรจุ แล้วก็ส่งขาย นะโดยเฉพาะทางตะวันออกกลาง นะครับถ้าใครขับรถเข้าไปเที่ยวทาง คลองจินดาขับเข้าไปทาง เพื่อจะทะลุสามพราน จะเห็น ว่ามีโรงเรือนปลูกพลูกัน ใหญ่โตนะระยะห่างเสาต่อเสาก็ประมาณ1 เมตร 1 เมตรครึ่ง นะแล้วก็ใช้เสา มากครับ ในการปลูก นะทีนี้พลูมันก็มีพลูเขียวพลูเหลืองพลูอะไร ก็ว่ากันไป นะครับ ส่วนว่าถ้าปลูกตามหัวบันไดบ้านนั้นก็ ปลูกไว้กินอยู่ซึ่ง สมัยก่อนนะมันไม่ใช่ใช้พลูกินอย่างเดียวนะ อย่างเด็กๆจำได้ว่า ถ้าแพ้ เป็นขึ้นเป็นผื่นคันด้วยเหตุอะไรเนี่ยเขาก็เอาพลู มาตำกับเหล้าขาวเสร็จแล้วก็เอามาป้ายมาทาตัวเนี่ยก็ว่าแก้อาการแพ้แต่ในยุคปัจจุบันก็ไม่ต้องแล้ว ยุคปัจจุบันก็ไปซื้อยาแก้แพ้มากินเม็ดหนึ่งก็ แวบก็หายแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการปลูกหมากปลูกพลูปลูกทองหลาง นะครับที่มีอยู่ในสวนส่วนว่าพืชประธานเขาก็อาจจะปลูก มะม่วงปลูกมะนาวหรือปลูกอะไรก็ แล้วแต่อันนั้นเป็นการปลูกผสมผสานกันนะครับ ท่านผู้ฟังฟังแล้ว มีประเด็นอะไรจะเล่าสู่กันฟัง นะก็ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางปลาม้าตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งทางไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494นะครับ @ ก็ตัว A ตัวกลมๆนะครับ นั่นนะก็ BUAN นะ2494นะครับ @BUAN 2494นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน